ประเทศไทย มีนายกรัฐมนตรีตั้งแต่พญามโนปกรณ์นิติธาดา จนถึงนายอนุทินชาญวีรกูล รวม 32 คนครับ 32 ท่าน แต่ละคนแต่ละท่านก็เข้าสู่ตำแหน่ง เหมือนกันและแตกต่างกันตามสถานการณ์ พญามโนปกรณ์นิติธาดา คณะราษฎร ได้เชิญมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะถือว่าเป็นคนกลาง ระหว่างคณะเจ้ากับคณะราษฎร จนปัจจุบันคุณอนุทินชาญวีรกูลได้รับเลือกตั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หมาดๆนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ผมถามท่านผู้ชม FC ทั้งหลายครับ แต่ละคนจำชื่อนายกรัฐมนตรี อยู่ในดวงใจหรือ ชื่อที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้กี่คนครับ ผมเป็นสสสมัยแรก เมื่อปี 2531 31 นะครับ 31 สังกัดพรรคมวลชน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นหัวหน้าพรรค ผมเป็นสสขอนแก่นเขต1มีนายกรัฐมนตรีจากพรรคชาติไทยครับชื่อว่าพลเอกชาติชายชุนหวัน พรรคชาติไทย จะเปลี่ยนสนามรบ ให้มาเป็นสนามการค้า no problem <laughs> no problem ครับ พูดอะไรก็ ทำให้เศรษฐกิจพูดอยากให้เศรษฐกิจชาติบ้านเมืองเดินหน้าไปได้ อยู่ไม่นานก็เกิดการรัฐประหารมีนายอนันต์ปันยารชุนครับรสช.รักษาความสงบแห่งชาติ ก็แต่งตั้งคนนอกคุณอนันต์ปันยารชุน มาเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาพลเอกสุจินดาคราประยูร ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีตบัดสัตว์นะครับผมจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ในที่สุดก็มารับลาออกไปเพราะว่าเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ คุณชวนหลีกภัยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี คุณชวนได้เป็นอยู่2สมัยนะครับ เป็น23 กันยา 35 ถึง 13 กันยากรกฎาคม 2538 ตอนแรก สมัยนั้นผมอยู่พรรคพลังธรรมครับ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับนายชวนหลีกภัย นายกรัฐมนตรีคนแรก ถัดจากนั้นก็เป็นนายบรรหารศิลปอาชาจากพรรคชาติไทยจากสุพรรณบุรี ต่อมาเป็นพรรคความหวังใหม่ พลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับอยู่11 เดือน 15 วันครับ ถูกบีบทางเศรษฐกิจ ต้องลาออกไป ต่อมาก็เป็นคุณทักษิณชินวัตรแห่งพรรคไทยรักไทย ดำรงตำแหน่งอยู่5 ปี 7 เดือน 10 วันนะครับ2 สมัย ต่อมาคุณสุรยุทธ์จุลานนท์จากการรัฐประหารคุณสมัครสุนทรเวชจากพรรคพลังประชาชนคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ จากพรรคพลังประชาชนเช่นกัน คุณสมชายไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาลแม้แต่วันเดียวนะครับ ถูกพันธมิตรพลตรีจำลองศรีเมืองกับพวกยึดทำเนียบรัฐบาล สมสู่ปลูกข้าวปลูกน้ำอยู่ที่ทำเนียบเสียชื่อเสียงกันอย่างมากต่อมาก็เป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่ในค่ายทหาร เอาลูกเขาไปเลี้ยงเอาเมี่ยงเขาไปดมครับเอาคนของพรรค ไทยรักไทยเอาคนของพรรคพลังประชาชนไปร่วม สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์โทษครับ พรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมาคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถูกรัฐประหารต่อคุณ ประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาคราวนี้นาน8 ปีแล้วครับ <laughs> เป็นจนลืม ยึดอำนาจมาไม่ทราบว่าเมืองไทย หลับหูหลับตายังไง รับรัฐบาลนายกรัฐมนตรีมาจากการรัฐประหารอยู่ถึง8 ปีนะครับต่อมาเลือกตั้งพรรค เพื่อไทยชนะ นะครับในการโหวตเสียงเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีมีเหตุเป็นไปเพราะศาลรัฐธรรมนูญต่อมาคุณแพทองธารก็มีเหตุอันเป็นไปเพราะศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกัน จนถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ ที่ผมพูดวันนี้ก็ อยากเปรียบเทียบว่าเมืองไทยเนี่ยใช้นายกรัฐมนตรีเปลืองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกตั้งสมัยนี้ คุณเศรษฐาทวีสิน คุณแพทองธารแล้วมาคุณ อนุทินชาญวีรกูลคุณอนุทินนี่เข้ามาโดยความสภาพการเมืองบังคับครับ พรรคภูมิใจไทยของท่านไม่ได้ไปเป็นพรรคเสียงข้างมากแต่ถูกควบคุม ดึงซ้ายดึงขวาโดยพรรคประชาชน จะต้องยุบสภาภายใน4 เดือน ยุบสภา ก่อนยุบสภาต้องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรทำนองนั้นครับ ช่างเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นทุกขลาภจริงๆครับซ้ายก็ถูกด่าขวาก็ถูกด่า เพราะว่าสถานการณ์การบ้านการเมืองไม่เอื้ออำนวยให้คุณอนุทิน เป็นทุกขลาภจริงๆครับ คืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนถูกต้องที่สุดนะครับ พรรคเพื่อไทยยังเข้มแข็ง เราถูกกระทำทุกกรณีคุณทักษิณชินวัตรกลับมาติดคุก ทั้งที่คุณทักษิณนั้นไม่ควรจะติดคุกแม้แต่วันเดียวเพราะความผิดเกิดจากการรัฐประหารหลังการรัฐประหารทั้งนั้นครับ กล่าวหาคนที่มาจากประชาธิปไตยอย่างโน้นอย่างนี้ครับอ้าวประเทศไทยก็คือประเทศไทย เราต้องอดทนนะครับประชาธิปไตยบ้านเราต้องอดทนให้โอกาสกัน ให้โอกาสกันแต่คุณอนุทินชาญวีรกุลจะไปได้สักกี่น้ำ4 เดือนจริงหรือเปล่าหรือจะอยู่ยาวจนครบวาระ อยู่จนเสนองบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2570 เสียก่อนค่อยยุบสภา อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตของประเทศไทยครับ คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรี เสียงข้างน้อยครับ หายใจไม่ดัง <laughs> ทำอะไรก็แม้จะเข้าท่าก็ไม่เข้าท่าเพราะพรรคประชาชนคุมบังเหียนอยู่ ฝ่ายค้าน และ ทำหน้าที่เป็นฝ่ายรัฐบาล เป็นประชาธิปไตยครึ่งบกครึ่งน้ำไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทยครับ เดี๋ยวก็ตอนเช้าเป็นฝ่ายค้านเดี๋ยวตอนบ่ายเป็นฝ่ายรัฐบาล สับสนอลหม่าน ประชาธิปไตยที่เอาแต่ใจตัวโดยไม่คำนึงว่าคนที่มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สมควรหรือไม่สมควรอย่างไร พรรคประชาชนต้องรับผิดชอบครับ รับผิดชอบ ความไร้เดียงสาทางการเมืองของพวกท่านครับ ขอโทษด้วยนะครับ